พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองแตกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศข้างซ้ายส่วนมากจะพี่เป็นข้างซ้ายเบาหวานสูงความดันสูงพอกินชุดที่2เบต้าออยล์นี่ไปเช้ามามันรู้สึก มันตื่นตัว
รีวิวที่ดีที่สุดนั่นคือรีวิวของตัวคุณเอง วันนี้ต่อให้ได้รางวัลระดับโลกแค่ไหน มีงานวิจัยระดับโลกคอยรองรับมากมาย จะไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าคุณไม่ได้ลองเอง ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่องานวิจัย ไม่ต้องเชื่อสถาบันใด ๆ เชื่อตัวคุณเองครับ แต่คุณต้องลองกินก่อนนะครับ
ตั้งแต่ผมทานเบต้าออยล์ไป อาจจะดีกว่ายาโรงพยาบาลด้วย
พอมาเห็นผลและชื่นใจค่ะ มันลงมากเลย
เบาหวานก็ลงนะ แล้วก็ความดันก็ลง แล้วก็ไขมันก็ลงนะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปตรวจว่าความดันปกติเลย อย่างกับวัยรุ่นเลย
ลดลงแล้วก็มันอาการคือมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
หลับสบายเลยตื่นเช้ามาโล่งไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่เวียนหัวไม่ปวดหัวเมื่อก่อนจะเป็นปวดหัวตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้วก็นอนหลับสบาย
ขอบคุณมากจริงๆทำให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ
อยากแนะนำนะคะก็คือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับความดันไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเบาหวานทานเถอะค่ะ
ผมเชื่อว่า 2-3 วันแรกเนี่ยเห็นผลเลย
ก็ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วอ่ะก็ทานตัวนี้แทน
กินแล้วดีกับตัวเอง พี่ก็เลยคิดว่าตัวนี้จะต้องกินตลอดชีวิต
ต้นทุนของการป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ ดังนั้นเบต้าออยล์ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อครับ คุณแค่พิสูจน์เอาเอง ว่าตัวนี้จะสามารถช่วยคุณได้จริง ๆ หรือเปล่า ผมมั่นใจมากๆครับว่าเพียงแค่กล่องแรก คุณก็รู้สึกได้แล้ว
เบาหวานไขมันความดันเกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ยการกินของเราเนี่ยมันก็ไม่ระวังอร่อยอ่ะ
คอหมูอย่างเงี้ยมันสามชั้นอย่างเงี้ยความดันมัน150เป็นได้2 ปีแล้วจ้ะก็มันก็จะมีมึนหัวปวดหัวอย่างเงี้ยปวดท้ายทอย
เบาหวานความดันไขมันเกาเป็นมา10 ปีได้ละกินทุกอย่างไม่ระวัง
สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.อุบลผู้เกิด หรือจะเรียกว่าคุณแม่อุบลก็ได้นะคะ วันนี้ดิฉันมีทางออกแบบเร่งด่วนมาให้ค่ะ ดิฉันขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คืออาหารเสริมเบต้าออยล์กล่องนี้ค่ะ
ช่วยบำรุงร่างกายให้เรามันแข็งแรงขึ้นมาอะไรเงี้ยปกติไม่มีอะไร
ลดลงไม่ต้องกินยาตลอดไป คือได้สุขภาพที่ดีกลับไปนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ละไม่ค่อยปวดขาเท่าไหร่ปกติธรรมดา
ก็พอจะมั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าเบต้าออยล์สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ อีกทั้งยังมีสถาบันวิจัยชั้นนำของไทยรองรับด้วยค่ะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกค่ะ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมมาถึง2 รางวัลค่ะ ถ้ากินแล้วค่าไขมันไม่ลดลง บริษัทยินดีคืนเงินให้ตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ เรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ